สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิไลวรรณ คำบุญเหลือ วันนี้จะมานำเสนอ Metaverse เรื่อง วันพีช นะคะ ค่ะ วันพีช นะคะจะเป็นอนิเมะเกี่ยวกับโจรสลัดนะคะ นี่ก็จะเป็น
ที่พื้น
อันนี้ก็จะเป็นนามินะคะ นามิจะเป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มหมวกฟางนะคะ อันนี้จะเป็นโซโลนะคะ โซโลจะเป็นกัปตันของกลุ่มหมวกฟาง อันนี้จะมีค่าหัวอยู่ที่สาม สามร้อยยี่สิบเบลีนะคะ อันนี้จะเป็นชอปเปอร์ค่ะ ชอปเปอร์จะเป็นคุณหมอประจำเรือนะคะ มีค่าหัวอยู่ที่ห้าสิบเบลีค่ะ
ที่พื้น
อันนี้จะเป็นลูฟี่นะคะ ลูฟี่จะเป็นกัปตันเรือนะคะ ลูฟี่จะมีค่าหัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเบลีนะคะ
อืม ที่พื้น
อันนี้จะเป็นซันจินะคะ ซันจิจะเป็นเชฟประจำเชฟประจำเรือนะคะ จะมีค่าหัวอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เบลีค่ะ
ที่พื้น
อันนี้จะเป็นสี่จักรพรรดินะคะ อันนี้จะเป็นหนวดขาวค่ะ อันนี้จะเป็นแชงคูด อันนี้จะเป็นไคโดค่ะ อันนี้จะเป็นบิ๊กมัม อันนี้จะเป็นหนวดดำนะคะ อันนี้จะมาเป็นสี่จักรพรรดิแทนหนวดขาว หนวดขาวได้ตายไปแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นจินเบนะคะ จินเบจะเป็นสมาชิกคนล่าสุดของกลุ่มหมวกฟาง จะมีค่าหัวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เบลีค่ะ อันนี้จะเป็นแฟรงกี้นะคะ แฟรงกี้จะเป็นช่างประจำเรือ มีค่าหัวอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ล้านเบลีค่ะ อันนี้จะเป็นบุ๊กนะคะ บุ๊กจะเป็นนักดนตรีของเรือค่ะ อันนี้จะเป็นอุซบค่ะ อุซบจะเป็นนักซุ่มยิงค่ะ อันนี้จะเป็นกองทัพเรือนะคะ โมเดลค่ะ
อยากจบแล้ว
ค่ะ
ขอจบจบการนำเสนอ
ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ